Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ไอคอนโด สุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า คอนโดสไตล์ Modern Loft ให้คุณใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่ และคุ้มค่าทุกการใช้สอย ลงตัวทุกฟังก์ชันในทำเลศักยภาพ ใกล้รถไฟฟ้าเดินทางสะดวก พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขนาดพื้นที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการไอคอนโด สุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า โดยเริ่มต้นจากศูนย์การค้า อิมพีเรียลบนสำโรง ถนนสุขุมวิท ขับตรงไปบนถนนสุขุมวิทประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด ประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนแบริ่งลาซาน ขับไปเรื่อยๆบนถนนแบริ่งลาซานอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ถึงแล้วครับโครงการไอคอนโดสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage เจ Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by เจ Asset Management